เอาเด้อพี่น้องมานี่จากที่เฮาปรุงมาแล้วเด้อครับหน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ หอมหอมกว่าขัวครับขัวก็บอกพี่หอมหอม ต่อไปสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องรสชาติมันสิเป็นจังไดมาติดตามนะครับ สังเกตสีหน้าผมครับสังเกตสีหน้าผมครับ กินแล้วครับ เอาคำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เอานำกันนะครับ กระซ่าครับ
จัดจ้าน
กินแล้วบ่เปรี้ยวครับพอดีเลย แล้วอีกคำหนึ่งครับพี่น้อง แซ่บ โอ้ยซื่นครับ นำกันครับคำสอง
น้องบ่กลัวหลาย
ถ้า น้องนะครับ อยากนะครับสนใจเมนูนี้นะครับลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง พี่น้องสิบ่ผิดหวังนะครับ แซ่บแต่บักนาวมาสดๆนี่ปาดเลยซอยซอย ซอยที่เขียงคือผมพาซอยแหละ ขั้นตอนแรกซอยแล้วเฮาก็ ปรุงนะครับ ไผมักเผ็ดใส่บักพริกหลาย ไผมักหวาน หวานหลายก็ใส่หลายหวานหน่อยก็ใส่หน่อยนะครับ อันนี้นะครับเอาคำสุดท้ายเนาะ คำสุดท้ายให้พวกพี่น้องเบิ่งนะครับนำกันนะครับ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง วันนี้ฝาก เรามักนะครับ ถ้ามักรายการนี้นะครับเดี๋ยวกำลังรังสรรค์เมนูนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับตามลิงก์ด้านล่างนี่นะครับ ช่องทางนะครับช่องทาง YouTube นะครับ Poengmang FC นะครับ คู่อีสานมิวสิกออฟฟิเชียลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับเฮาสิรังสรรค์เมนูนะครับให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับ เมนูใหม่ๆแปลกๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งฝากถ้ามักก็ อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับให้กำลังใจพวกเรานะครับครับวันนี้นะครับก็ขอลานะครับขอพี่น้องไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ